สวัสดีครับ
สวัสดี
ไม่แบบทักทายเลยเหรอ
ไม่กูจะเปิดเลยไง
อย่าทักทายเขาก่อน
อ๋อแล้ว
ทักทายก่อนมาเจอกับไม้ในเอาไม้ลองไม้
เอาไว้ลองไหม
ทำไมทุกคนดูเงียบๆอ่ะ
อยากดูไงไม่ได้
อ่ะจบไปดูเหอะ
เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาดู react ของ BLACKPINK กันก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย
กดยังไง
subscribe
อันนี้
ไม่ถามหรือว่า
อะไร
เฮ้ยมึงไม่เตรียมก่อนวะ
เออมึงสอนท่ากูหน่อย5 4 3 2
อย่าลืม subscribe นะคะช่องเอาไม้ลองไม้
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
เคยดูหรือเปล่า
โอเค3 2 1ไปเอาได้แล้ว
มา ไม่มีเสียง
เสียงมาแล้วโอเคโอ้กี่ชุดจำเมื่อกี้สองชุดแล้วเหรอ
ผมอ่ะ
ดีเขาแรกเป็นเสร็จเราด้วยโอ้โอ้ยสวยมีความแบบยากุซ่าหน่อยๆเนาะ
ญี่ปุ่นด้วย
เอาญี่ปุ่นใช่พูดเสียงอะไรดีกว่าเออ
สร้อยหรือเสื้อวะ
ซอยเสื้อเสื้อโอ้ยลิซ่าไหนตู้ไหนพัทยาโอ้ใครอยู่ข้างหลังอ่ะโอ้ย
ชอบ
ชอบดีมาก
อยากได้หมวก
ดีโอ้ยเท่มากเท่
ดี
จริงเรียบๆแต่แบบดูดีเนาะสีเทาอ่ะโอ้เท่มาก
ผมยาวสวย
เนาะ
ได้
เออเย่โอ้มีความเท่
โอลิซ่า
เออมันเขียนว่าโพลิซ่านะไม่ใช่โพลิ
ซ่า
หรอตาเร็วมากอ่ะเช่อุ้ย
โอ้ยนี่สวย
โอ้ยโอ้โหแข็งแรงเวอร์คนลุกโอ้โหถ้าแข็งแรงถ้าไม่ขนาดนี้คือเต้นไม่ได้นะ
แบบ
เซเลบโอ้ทะเลทรายเลยว่ะ
มัทฉะป่ะ
เขาเท่มากเลยนะขับรถอ่ะ
น้ำมาไม่กระดิ่ง
จริงจุจุ
คือถ้าเต้นแข็งแรงมากเลยอ่ะ
เออโอ้ยน้องโอ้ซิกแพคจริง โย โอ้ยมีความแบบ
หวาน
ICE'CREAM นิดนึงเนาะ
เหมือนแบบบ้านไทยๆหน่อยเนาะ
เซเลน่า
น้องน้องน้อง
คือแบบมีความ contrast ใน MV มากแบบ
จริง
แตกต่างเลย
โอ้
มีต้น
อะไรสีทองโอ้ มีความ
โอ้
โอ้อันนี้เนี่ย เฮ้ยดูดิ
ชุด
ชดาโอ้อันนี้คือไทยใช่ไหมที่ไทยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
สวยโอ้ย ลิซ่า LALISA โอ้ยสวยมากอ่ะ คือแสงเสริมแล้วสวยมากนะสีทอง
เล็บอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอ่ะ ชอบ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 สีนี้ โอ้ยชอบผมยาวอ่ะ
ร้องไห้
จริง โอ้ยแล้วข้างหลังเขียนว่าอะไรนะ LALISA ใช่ไหม love
ผมยาวสวยอ่ะ
โน้ผมโอ้ย ชอบความผมยาว
เต้นแป๊บ
จริง จุ
เออ
โอ้
เก็บรายละเอียดไม่ทัน
เมื่อกี้เอาจริงนะดูเป็นกี่ชุดอะ
คิดว่า
ไม่ว่า
เกินห้า
10
อ่ะชุดดำชุด
ดำแต่คิดว่าเกิน7ด้วยชุดดำลากยาวชุดยากุซ่า
แล้วก็
ชุดสีเทาแล้วก็ชุดดำที่เป็นติ้งติ้งอ่ะชุดดำชุด
ขี่มอเตอร์ไซค์
โพลิซ่า
ผมยาว
ประมาณ8ได้คิดว่าได้
8เลยเหรอ
แปดเลย
ไม่แต่
ทะเลทรายอัน
อีตรงทองทองมันมี
ทะเลทรายสองชุด
มีสองชุดไง
โอ้โห
ทองทองมีชุดกระจก
เยอะอะ
เมื่อกี้คือจำไม่ได้เลยนะเพราะว่า
เอาใหม่ดิบอกให้เปิดใหม่แล้วก็นับชุด
ไม่นั่งนับกันไม่คือถ้าเกิดใครรู้ว่าแบบกี่ชุดเนี่ยก็คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะเพราะว่าเราไม่รู้จริงว่ากี่ชุด
เปิดแล้วแบบว่าทุกคนแบบลองพร้อมกันเหมือนเรียกชื่อเราอะเหมือน
เออใช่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 แบบ
มันจะยิ่งมีพลัง
LISA LISA
L แล้วก็ A
อย่างนี้หรออย่างนี้หรอ
แล้วเอลซ่า
อันนี้ A L อันนี้ A L ต้อง L
ไปทางไหนอะนี่หรอ
L
L A
L ข้างขวา A
โอเค
เราต้องให้ตรงกลางอ่ะตอนแรกอ่ะคิดว่าแนวเพลงอ่ะจะเป็นออกประมาณแบบไอชุดสีชมพูอ่ะจำได้ป่ะที่อยู่ในแบบ
นี่ป่ะ
ที่แบบ
ไม่ใช่
ไอศครีมหรอไอศครีม
ที่ใส่หวาน
ตอนแรกแบบเออคิดแบบนั้นมีความแบบเปรี้ยวๆแบบเอ้ยแบบมีจริตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือใน MV ก็คือมีความ contrast แบบค่อนข้างแบบชัดเจนมีแบบเอ้ยแบบ
ทั้งเท่ด้วย
มีเท่ด้วยแล้วก็มีแบบ
หวานด้วยสวยด้วย
เขาสามารถเป็นอะไรได้แบบในคนคนเดียวอะ
ใช่
จริงหลาย character มาก
แล้วที่สำคัญจะบอกว่าท่าเต้นอ่ะคือเห็นง่ายๆอย่างเงี้ยเต้นให้สวยยาก
เออแต่ LISA เอาอยู่มาอ่ะไหนๆก็เรา
ปล่อยท่ามาต้องปล่อยท่า
เอาเป็นว่าก็วันนี้โซโล่ของ LISA เนี่ยก็ถือว่า happy เย้ อ่ะก็เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเจอกันนะครับวันนี้เดี๋ยวไม้และพี่ๆทั้ง 1 2 3 4 4 คน ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับบ๊ายบาย
ไม่ลงมา
เอาไม่ลงมา
โฮชิโฮชิ
น้องตุ้ย
โฮชิหลับไปแล้วชี้
หลับแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมานี่มานี่
บายบายบาย
LALISA
มานี่เร็ว
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
ชิมไม่มา
ไปเต้นต่อดีกว่าไป
มานี่เร็ว
ไป
ลาลิซาลาลิซา